สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแมชาแนลอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นำความฝันในคืนวันพระที่ถือว่าแม่นในระดับหนึ่งนำแนวทางตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้พิจารณานะคะ ขอไม่พูดยาวนะคะ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ ยังเป็นกำลังใจและขอส่งพลังบวกจากไต้หวันถึงทุกทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความฝันกันเลยค่ะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูล เจ้าของความฝันนะคะ สมาชิกท่านแรกค่ะ ท่านผู้ชาย ท่านฝันว่ามีรถตู้คันหนึ่งแวะมาเติมน้ำมันที่บ้าน ท่านผู้ฝันจึงเดินไปดูที่ตัวรถ ท่านเห็นว่า เอ๊ะ รถถูกชน บุบบูบี้มาเลย แล้วในฝันลักษณะคล้ายคนที่มาเติมน้ำมัน รู้จักกับภรรยาของท่านด้วย แล้วในฝันมองหาทะเบียนไม่เจอ แต่จริงๆแล้วที่ทำงานที่บ้านของท่านมีรถตู้อยู่หนึ่งคัน คือทะเบียน 1649 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันว่าลอตเตอรี่ที่ออก ท่านฝันบ่อย แล้วก็เห็นตัวเลขเดิมแบบนี้หลายรอบแล้ว คือตัวเลขท้ายรางวัลที่ 1 550 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 53 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันว่านั่งฟังผลหวยที่ออก ในฝันเขาบอกเลขออกแล้ว ออกเลขนายหลวงจริงๆด้วย ท่านผู้ฝันได้เห็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 ตัวเลขชัดมากเลย คือตัวเลข 589 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 90 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันเห็นตัวเลขในตารางสีเขียว คล้ายการประกาศผลออกรางวัลของลอตเตอรี่ แต่ในฝันท่านเห็นแค่ 5 ตัว คือ 33177 ในฝันท่านคิดว่า หรือว่าจะเป็นสลากกินแบ่งของประเทศลาวนะ ฝันต่อมาค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิง ท่านฝันเห็นสั้นๆ ฝันเห็นตัวเลข 046 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงมีหลายความฝัน ฝันเห็นโรงงานเก่าที่เคยทำงานเมื่อ 20 ปีที่แล้ว รหัสพนักงานของท่านคือ 079302 แล้วยังฝันต่อว่าได้เห็นแฟนเก่า หัวหน้าเก่า เพื่อนเก่าๆอีกด้วย ฝันที่สองยังฝันว่าตัวเองปวดฉี่เข้าห้องน้ำ แล้วเพื่อนยังเอาน้ำมาสาดใส่ตัวของท่านเปียกหมดเลย ท่านผู้ฝันอายุ 36 ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าไปงานบวงสรวงอะไรสักอย่าง ในฝันมีการแจกพระ และในฝันคนในงานเอาพระมาให้สามีของท่าน บอกว่าเป็นวันเกิดของเขานะ เขาจะได้พระหลายองค์ สามีของท่านเกิดวันที่ 16 เดือน 9 พ.ศ. 2533 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงมีหลายความฝัน ท่านฝันเห็นว่าตัวเองได้ช่วยผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งในฝันเขาถูกไฟช็อต ท่านดึงเขาออกมา เนื้อของเขาหลุดออกเป็นชิ้นๆ ติดมือของท่านผู้ฝันด้วย อีกฝันหนึ่งฝันว่าได้อุ้มเด็กประมาณ 7 ขวบ แล้วอุ้มเขามาไว้บนตัก ท่านผู้ฝันตกใจในฝันมากเลย จนสะดุ้งตื่นและก็ละเมอออกมา อีกฝันหนึ่งยังฝันเห็นเพื่อน ถ้าฝันเห็นเพื่อนคนนี้ ทะเบียนรถของเขามักจะตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาล คือทะเบียน 4.9270 แล้วความจริงลูกสาวของท่านได้ถามว่าคุณแม่ฝันอะไรตกใจมากจนถึงละเมอออกมาเป็นตัวเลข 8195 ท่านผู้ฝันอายุ 39 ปี ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่าลูกชายคนเล็กท้อง ท้องของเขาใหญ่มากเลย ซึ่งลูกชายของท่านอายุ 5 ถึง 6 ปี อีกฝันหนึ่งยังฝันว่ารถถูกขโมย ในฝันท่านโวยวายและเสียใจมาก ฝันต่อมายังฝันว่าได้ขึ้นรถสองแถวไปตลาด ที่ตลาดมีของกินเยอะมากๆเลย ทะเบียนรถของท่านผู้ฝันจริงๆ คือ 8492 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงท่านฝันว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาที่บ้านของท่านสองครั้งเลย เขามาอุ้มเอาฝาครอบปั๊มน้ำ จากนั้นท่านผู้ฝันพยายามขยับตัว แต่แล้วขยับตัวไม่ได้ ลักษณะคล้ายมีกุมารมาผลักตัวอีกด้วย ท่านผู้ฝันรู้สึกตัวเองกึ่งหลับกึ่งตื่น แล้วความจริงท่านผู้ฝันได้ดูปั๊มน้ำจริงๆของท่าน มีหมายเลข 63 ฝันต่อมานะคะ จะเป็นความฝันสุดท้ายที่นางแมได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังในคลิปนี้ค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าเห็นรถตัวเอง แล้วมีคนอื่นขับมาตรงมายังท่านผู้ฝัน แต่พอขับมาใกล้ๆ กลับกลายเป็นรถใครก็ไม่รู้ ท่านผู้ฝันเห็นทะเบียนในฝันหมายเลข 27 และในฝันท่านยังพูดกับตัวเองว่าจะใช้ตัวเลขนี้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของประเทศลาวนะ ความจริงแล้วทะเบียนรถของท่านผู้ฝันจริงๆ คือ 9745 แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้และวันนี้ค่ะ ขอให้ทุกทุกท่านนะคะ โชคดีกับตัวเลข โชคดีกับความฝันที่นางแมนำมาฝากค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้โชคดีและมีความสุขทุกทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ